สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิว ORICO ที่ชาร์จ 5 พอร์ตนะครับ เสียบสายไฟชาร์จ 5 พอร์ต ก็เรามาดูหลังกล่องกันนะครับ ก็จะบอกว่าช่องหนึ่งเนี่ยได้มากสุด 2.4 แอมป์นะครับ แล้วก็รวมกันทุกช่องเนี่ยได้มากสุด 8 แอมป์นะครับ ตรงนี้ โอเค มาเริ่มแกะกล่องกัน อันนี้ก็สั่งมาจาก eBay นะครับ มาจากจีนเช่นเคย ใครสนใจก็ไปดูกันได้ โอเค กล่องค่อนข้างสวยงามนะครับ อันนี้มี โอ้ย ตก อันนี้มีบอกอะไรนะ Smart Charging High Conversion Rate 8 plus Safe บรรจุภัณฑ์ค่อนข้างสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย มาดูสายกันก่อนดีกว่า สายอันนี้ก็มี ที่รัดให้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย อันนี้คู่มือใช่ไหม แล้วก็ มีการ์ดอะไรไม่รู้ แล้วก็มีบอกการรับประกันนะครับ โอเค มาดูของกันดีกว่า ก็อันนี้ผมสั่งมาเป็นสีขาวนะครับ มีสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ จะเห็นว่ามี 5 พอร์ตนะครับ ตรงนี้ โอเค มาแกะพลาสติกกันดีกว่า โอเค ข้างๆก็มีบอกนะครับว่าเป็น 5 โวลต์ 2.4 แอมป์มากสุด สวยใช้ได้นะครับ วันนี้เป็นสีขาวๆมันๆนะครับ แน่นๆ ข้างหน้านี่ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็มีปลั๊กนี้ ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวก็มาลองชาร์จกันดู ก็แกะสายมานะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไปที่ปลั๊กตรงนี้ก็ ไม่มีไฟอะไรบอกนะครับ ว่าเสียบแล้ว เดี๋ยวผมจะลองชาร์จกับแท็บเล็ตผมดูนะครับ ช่องไหนก็ได้เหมือนกัน โอเค ก็ชาร์จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแอมป์ที่ปล่อยมานี่จะได้ 2 แอมป์ตามที่เขาบอกไว้ไหม แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ USB meter อันนี้นะครับในการวัด อันนี้รีวิวไปแล้วในคลิปที่แล้ว ไปดูกันได้ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ output โอเค อันนี้ 1.34 นะครับ ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าแบตผมใกล้เต็มแล้ว โอเค ชาร์จอันนี้มันใกล้เต็มแล้ว เดี๋ยวผมขอใช้เป็น load test กันละกัน เลือกได้ว่าจะเป็น 1 แอมป์หรือ 2 แอมป์ อันนี้เลือก 1 แอมป์ก่อนนะครับ โอเค ก็วิ่ง 1 แอมป์เป๊ะนะครับ 0.9 อะไรประมาณนี้ โอเค เลือกที่ 2 แอมป์ โอเค 1.9 กว่าๆ เกือบ 2 แอมป์นะครับ ก็ถือว่าตรงตามสเปคครับใช้ได้ ต่อมาเดี๋ยวผมจะทดสอบกับ iPhone 7 นะครับ ที่ตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่ก็อันนี้ผมต่อสายกับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อัดคลิปไปด้วย จะดูว่าจะได้เท่าไหร่ โอเคได้ 1.64 นะครับ ก็ถือว่า ได้มากกว่าของ Apple อีกนะครับ ที่ประมาณ 1 แอมป์ ก็ถือว่าอันนี้นี่ชาร์จ ผลิตภัณฑ์ Apple ได้นะครับ แล้วก็ชาร์จได้เร็วด้วย ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิวสั้นๆ อันนี้กับ ORICO ที่ชาร์จ 5 พอร์ต พอร์ตละมากสุด 2.4 แอมป์ตามนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ดีไซน์ก็ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ชาร์จได้เร็วอยู่ อันนี้ก็ วัสดุก็โอเค อันนี้ก็สะดวกครับ เวลาผมชาร์จหลายๆอัน ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวไปดูที่ลิงก์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ไว้ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ